สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุทีจะพาเพื่อนมา รู้จักวิธีการ เก็บผักให้สดนานด้วยแก้วน้ำพลาสติกค่ะ อันนี้เป็นแก้วน้ำพลาสติกที่เราได้ซื้อมาเป็นเครื่องดื่มพวกชากาแฟเป็น น้ำโค้กน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เขาใส่ให้ดื่มมาเนี่ยเราจะไม่ทิ้งนะคะ พอเรา ได้มาแบบนี้เราจะมาล้างให้สะอาดเพื่อที่จะนำมาแพ็คผักต่างๆให้ได้สดนานค่ะ ซึ่งแก้วน้ำแบบนี้ตรงส่วนที่เป็นฝาตรงนี้นะคะ ตรงกลางของฝาจะมีที่สำหรับเสียบหลอดเพื่อดูดน้ำ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นเทปใสสำหรับ ช่วยในการปิดฝาตรงนี้ด้วยค่ะ แต่ก่อนแม่บ้านยุทีได้ทำเป็นคลิปเก่านะคะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้ ในการเก็บรักษาพริกให้สดนานโดยใช้เป็นขวดน้ำเก่าแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ที่บ้านก็ยังใช้อยู่เป็นประจำ โดยมี เอฟ ซี ได้ถามมาว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมที่มันจะเปิดปิดออกใช้ง่าย วันนี้แม่บ้านยุทีก็เลยได้นำเอาเป็นแก้วน้ำพลาสติก หรือว่าแก้วกาแฟที่เขานิยมเรียกกันเนี่ยมาใช้กันค่ะ ที่บ้านเรามีอยู่เยอะเราซื้อเครื่องดื่มต่างๆมาเขาใส่ให้มา มีเต็มเลยแล้วก็เอามาใช้แม่บ้านยุทีได้ลองทำแล้วนะคะ ลองทำใช้แล้วเป็นเดือน คือต้องพิสูจน์ให้รู้ว่าทำแล้วได้ผลจริงๆ ถึงจะทำเป็นคลิปขึ้นมาค่ะ แล้วก็ เอามาเปิดฝานะคะ ล้างน้ำให้สะอาด ดีเลย อันนี้คือแม่บ้านยายทีได้ล้างเก็บเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาล้างน้ำเปล่าอีกที ถ้ายังไม่สะอาดดีเพื่อนก็ล้างด้วยน้ำยาล้างจานก่อนก็ได้ค่ะ ความให้แห้งถ้ายังไม่แห้งดี เราต้องการใช้ไว้แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ ซับให้แห้งเลยนะคะ ก่อนที่จะเอาไปแพ็คผักที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ จากคลิปเก่าที่ใช้เป็นขวดน้ำมี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่า ไม่ใช้เป็นขวดน้ำใช้เป็นกล่องพลาสติกได้ไหมได้ค่ะ แต่อันนี้มันเป็นการเป็นวิธีการ ดี ไอ วาย เอาของที่ใช้แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็เลยใช้เอาเป็นขวดน้ำเป็นพวก แก้วน้ำพลาสติกที่เราคิดว่าจะทิ้ง แต่เอากลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เราจะใช้วิธีการ reuse เป็นการ ดี ไอ วาย ของที่มีอยู่เอามาใช้ ช่วยให้ประหยัดได้ค่ะ ตรงนี้เป็นรูนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นรู ฝาสำหรับเสียบหลอดน้ำเพื่อดูดเครื่องดื่มต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะจัดการปิดรูตรงนี้ ทำไมต้องปิดเพราะว่า เราต้องการปิดให้ทุกส่วนของแก้วน้ำเหมือนกับขวดน้ำนะคะ ไม่ให้มีหยดน้ำเข้าไปภายใน เพราะถ้ามีหยดน้ำที่เกิดจากการเกาะ ของน้ำที่เกิดจากไอเย็นของตู้เย็นก็จะทำให้ผักพวกพริกพวกผักต่างๆนั้น เน่าเสียได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องปิดรูตรงนี้ให้สนิทเลยค่ะ อันนี้ก็จะแนะนำในกรณีของผักแต่ละอย่างที่ใช้นะคะ อันนี้เป็นพริกที่เป็นพริกเม็ดใหญ่ พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่นะคะ เราจะตัดขั้วออกแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนยาวๆตัดออกแล้วเอาจุกของขั้วนั้นติดไว้ค่ะ ทำไมถึงทำแบบนี้ อันนี้จะแตกต่างตรงนี้ ถ้าเราเด็ดออกแล้วเป็นแบบรูแบบนี้นะคะ ถ้ามีน้ำหยดเข้าไปนิดเดียวก็คือจะทำให้เน่าเสียได้ไว ถ้าเราทำแบบนี้จะเก็บได้นานค่ะ นี่คือหมดแล้ว แล้วก็ เอาฝามาปิดไว้แบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะนำไปเก็บในตู้เย็น ทำง่ายๆค่ะ ข้อดีของการใช้เป็นแก้วน้ำแบบนี้ก็คือจะช่วยทำให้ เรา นำออกมาใช้ได้ง่ายค่ะ เวลาเราจะนำออกมาทำอาหารมาปรุงอาหาร เราก็สามารถที่จะเปิดง่าย แพ็คเก็บปิดเก็บได้ง่ายด้วยค่ะ ตัดขั้วเหมือนกัน ถ้ามีน้ำนะคะ ซับออกให้หมดให้แห้งเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ ถ้ามีน้ำเกาะนิดเดียวก็คือทำให้พริกเน่าเสียได้ง่ายมากค่ะ พริกแต่ละอย่างใช้วิธีการตัดตรงขั้วยาวๆออกนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยนำไปแพ็คเก็บในแก้วพลาสติกที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ การแพ็คเก็บแบบนี้ นอกจากจะทำให้เก็บได้นาน ข้อดีอีกอย่างก็คือทำให้พื้นที่ ในตู้เย็นของเราก็จะ สามารถที่จะจัดเรียงได้ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทำให้ของที่เราเก็บเอาไว้แบบนี้สามารถที่จะหยิบนำออกมาใช้แล้วก็จัดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยดีด้วยค่ะ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดเล็ก แล้วก็นอกจากเป็นพวกพริกนะคะ ประเภทพริกก็ยังนี่ค่ะ ฟักทอง ฟักทองก็ทำได้นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่แม่บ้านยังทีทำให้ในคลิปให้เพื่อนๆได้ชม ได้ทราบว่าถ้าเก็บฟักทองแบบนี้จะเก็บได้นานมาก แม่บ้านยังทีทำแล้วค่ะ ให้ผ่าออก ถ้ากรณีที่เราซื้อมาถ้าเรายังไม่ได้ผ่าไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าผ่าลูกให้เม็ดสัมผัสให้ไส้ในสัมผัสกับอากาศแล้วจะทำให้เน่าเสียได้ไวมากสำหรับฟักทองนะคะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ ควักเอาไส้เอาเม็ดออกให้หมดเลย ส่วนที่เป็นไส้แบบนี้เอาออก เสร็จแล้วก็ เราค่อยมา หั่นเป็นชิ้นขนาดที่เราจะแพ็คเก็บได้ง่ายๆในขวดในแก้วนะคะ เราก็จะเก็บในตู้เย็นเอาไว้ สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ แม่บ้านยุคทีลองทำดูแล้ว ก่อนนี้ซื้อมาฟักทองนี่เสียหายหมด เวลาใช้แบ่งครึ่งใช้หรือว่าส่วนที่เหลือถ้าเราไม่ได้เอามาใช้นะคะ แช่ตู้เย็นใส่ในถุงพลาสติกเอาไว้เราก็ว่าเราเก็บอย่างดีแล้วแต่ว่าพอจะนำมาใช้กลับเป็นเน่าเสียจากตรงที่เป็นไส้นะคะ มันจะเละไปหมดเลย แต่ถ้าทำอย่างนี้สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ พอเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาดที่จะแพ็คใส่ในแก้วได้ง่ายนะคะ แก้วน้ำได้ง่าย แล้วก็ใส่จุลงไปปิดฝาให้สนิท เพื่อที่จะนำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ ผักแต่ละอย่าง หอมแดงกระเทียม มะนาว พริกแต่ละชนิดนะคะ ถ้าทำได้แบบนี้จะดีมากๆ สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ แก้วน้ำพลาสติกมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ผักแต่ละชนิดแต่ละอย่าง สามารถที่จะเก็บไว้แบบนี้ สะอาดสะอ้านดีด้วยค่ะ เก็บได้นานและก็เวลาหยิบออกใช้นี่สะดวกมาก โดยเฉพาะลูกๆที่เขาจะทำอาหารทานเองนะคะ เขาเห็นของที่วางไว้เป็นระเบียบก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้อย่างสะดวกเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่บ้านยุคถีไม่ได้ทำอาหารเป็นเมนูอาหารนะคะ แต่เป็นเคล็ดลับในการทำงานของแม่บ้านอีกอย่างนะคะ ถนอมอาหาร ถนอมเครื่องปรุงพวกผักต่างๆที่เราซื้อมาเก็บให้ได้นาน และก็สะดวกในการหยิบมาใช้นำมาใช้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านโยกทีด้วยนะคะ ชื่อช่องเต็มๆ Tool&Tong Channel สาระดีๆจากแม่บ้านโยกทีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ